นำขึ้นไปทางนี้นะครับ นี้จะไปลอดที่ก้อนหินนะครับ แล้วก็ จะมีจุดชมวิวนะครับนี่นะครับ นี่ที่เป็นสีเป็นสีนี่คือเป็นไม้เรือนะครับ เรือที่ ผุพังนะครับนี่นะครับ สวยนะครับสวยนะครับขึ้นไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ เดี๋ยวชมกันต่อนะครับ ที่สุดนะครับ ก็ขึ้นมาถึง จุดชมวิวนะครับ จุดนี้นะครับ นี่นะครับ กล้องผมไม่ดีนะครับ ก็สวยนะครับ เห็นหมดนะครับ แต่อันนี้ยังขึ้นไปได้อีกนะครับ แต่ผมไม่กล้าขึ้นครับเพราะมาคนเดียวเกิดพลาดขึ้นมาก็อันตรายครับ ไม่มีคนหามกลับนะครับ บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ จบนะครับ จบทริปนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ จบทริปนี้แล้วนะครับ ก็สวยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเห็นนางยวนนะครับ จบทริปนี้นะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ